สวัสดีครับพบกับ K-Bag นะครับ วันนี้ผมก็เป็นบทความเกี่ยวกับ อะไหล่พลาสติกนะฮะว่าผม ได้เปลี่ยนอะไหล่เก่าไม่เลิกใช้อะไหล่เก่าไปแล้ว ซึ่งคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ เป็นผมเข้าใจเข้าใจว่าเป็นพลาสติกเกรดเกรดล่างนะฮะแล้วก็ คุณภาพไม่ค่อยดี เพราะว่า เวลาที่เราเปิดปิดบ่อยๆเนี่ย จะมีปัญหาครับ ลูกค้าบางคนบ่นนะครับว่ามันมันไม่ค่อยทน หรือว่ามันดูคุณภาพไม่ค่อยดี บางทีล็อกไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อยู่ดีมันก็หลุดออกเองได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามันไม่ค่อยลื่นมือเมื่อเปรียบเทียบกับของต่างประเทศที่คุณภาพ คุณภาพแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยช่วงแรกๆผมทำกระเป๋าขาย ผมก็ ใช้ของในประเทศ พอถึงสักพักหนึ่งมีทุนมากขึ้นหน่อย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอออะ สั่งอะไรต่างประเทศมา ว่าจะให้สินค้ามันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คนก็จะได้ได้ใช้กระเป๋าที่คุณภาพดีขึ้นครับ ก็ก็เลยวันนี้ก็เลยมา present ให้ดูว่า ผมเอ่อใช้อะไร เอ่อดีขึ้นว่างั้นเถอะ อย่างอะไหล่ตัวนี้นะครับ ก้ามปูตัวนี้ผมก็ใช้กับกระเป๋าทุกรุ่นเลย K Daily K Weekend นะฮะ เค สาม K Concept สาม ทอ แล้วก็ รุ่นอนาคต ก็คงจะใช้ตัวนี้ ซึ่งก็คุณภาพถ้าเทียมกับกระเป๋าแบรนด์ดังๆ บางยี่ห้อที่ขายกระเป๋า Messenger ที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อะไหล่คล้ายๆสายลังมาด้านหน้านะครับจริงๆอะไหล่ตัวนี้ก็พอใช้ได้นี่คืออะไหล่ในประเทศไทย ที่หาซื้อได้นะครับ แต่ว่านี่คืออะไหล่ผมสั่งมาละ แต่ว่าอะไหล่ตัวนี้มันยังในสต็อกผมมันยังมีเหลืออยู่ ซึ่งมันก็ผมดูแล้วมันก็ใช้ได้อะผมก็เลยคิดว่าเออ ยังไม่โละทิ้งแต่แต่อะไหล่ตัวเนี้ย ไอ้ที่ผมทำเก็บสต็อกกระเป๋าไว้ส่วนหนึ่งนี่ผมก็สั่ง ให้คนงานเขาเลาะทิ้งหมดเลย แล้วก็ใส่อะไหล่ตัวนี้เข้าไปแทน เพราะว่ามันมันรับไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วก็มีอะไหล่ตัวนี้ครับ ไว้สำหรับ สายยืดหดสายพวกกระเป๋า Messenger ที่เป็นใบใหญ่หน่อยนะครับ เหมือนกับ คล้ายๆกับกระเป๋า Messenger ของ เอ่อไม่อยากเอ่ยยี่ห้อนะฮะแต่ว่า ลองไปดูรีวิวกระเป๋าอย่าง K Weekend นะฮะก็จะเห็นว่ามันไว้มันใช้ยังไง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตัว อีกตัวหนึ่งที่ใช้กับ K Daily นะครับ ก็ตัวเนี้ย มันมันเปิดตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยมันล็อกอย่างนี้ได้ แล้วก็ อย่างนี้ได้ ลองไปดูรีวิวเพิ่มเติมครับใน K Daily ว่าว่ามันเป็นยังไง ครับผมก็จบการ present เท่านี้นะฮะ บทความนี้ ขอบคุณครับ